าร เออมันเป็นคนแพ้ต้องโดนทำโทษเลยต้องบอกรักนะคะ จริง ๆ แล้วชีวิตจริงเราก็แค่แบบไม่ได้สนิทกันมากเท่าไหร่หรอก
สบายไปฟัง
มาเดี๋ยวทำอะไรให้ดู
แล้วบทปลอมแล้วหนึ่ง
พี่พี่มาร์คเดี๋ยวทำอะไรให้ดูมา ตั้งใจดูนะ
อังเปาจะลอกเลียนแบบเสียง อังเปาลอกเลียนแบบเสียงได้
เหมือนใน TikTok เหมือนใน TikTok ตอกตอก อีกทีมีอะไรอีกบ้าง
รับ
แก๊กแก๊ก ทำได้ไงอ่ะ ดึกดึกดึก มีคนบอกห้า
ดีใจดีใจ